สวัสดีเจ้า วันนี้ปามาห่อ ต้งห่อนาเจ้า อันนี้เปิ้นมัดก้าไว้จะปลูกนะเจ้า ให้นี่เป็นให้ตะกร้าเจ้า เปิ้นก็จะลกก้าเข้าให้เนี่ย ไปปลูกนะเจ้า เดี๋ยวมาพอกันนะเจ้า
ครั้งหนึ่งติดตรึงใจได้แอวได้ไป ที่เมืองลำปางเจอคนงามสาวนครเคลางโอ้นวลนางเจ้าดังดารา ผู้จาช่างมวนล้ำ น้ำใจงามหนักหนา โอ้นวลน้องแม่ผิวผ่องกานดาเจ้ายังปานั่งรถมาชมเมืองโอ้วัดว่าลือเรื่องมวลแสนแดนนคร ได้กราบหลวงพ่อเกษมได้บุญอิ่มเอมกับแม่ขวัญอ่อนเขื่อนกิ่วลมสองเฮาชมพักผ่อน แอ่งน้ำฮอนแจ้ซ้อนมวนงัน พระธาตุลำปางหลวง กราบขอพรอย่างนั้น แอวแม่เมาะมวนแต่น้องแจ่มจันทร์ดุจสวรรค์นั้นจะงามแต่ว่าสองข้างต่างว่าแอวแถวแถวเกาะคาสองข้างต่างดังว่าห้วยกาไก่งาม จากวันนั้นอายยังจำนามคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราสักครานานๆอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านาง แม้ หากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอใครถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนาง สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาแก้วตา จากวันนั้นอายยังจำนามคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราสักครานานๆอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านาง แม้นหากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอคลายถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนาง สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาแก้วตา ครั้งหนึ่งติดตรึงใจได้แอวได้ไป ที่เมืองลำปางเจอคนงามสาวนครเคลางโอ้นวลนางเจ้าดังดารา ผู้จาช่างมวนล้ำ น้ำใจงามหนักหนา โอ้นวลน้องแม่ผิวผ่องการดาเจ้ายังปานั่งรถมาชมเมืองโอ้วัดว่าลือเรื่องมวลแสนแดนนคร ได้กราบหลวงพ่อเกษมได้บุญอิ่มเอมกับแม่ขวัญอ่อนเขื่อนกิ่วลมสองเฮาชมพักผ่อน แอ่งน้ำฮอนแจ้ซ้อนมวนงัน พระธาตุลำปางหลวง กราบขอพรอย่างนั้น แอวแม่มอกมวนแต่น้องแจ่มจันทร์ดุจสวรรค์นั้นจะงามแต่ว่าสองข้างต่างว่าแอวแถวแถวเกาะคาสองข้างต่างดังว่าห้วยกาไก่งา จากวันนั้นอายยังจำนามคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราสักครานานๆอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านา แม้ หากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอใครถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนา สาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาแก้วตา จากวันนั้นอายยังจำนำคำแม่สาวอยากพบเจ้าสักคราวสักครานานๆอีกหน นานมาแล้วนานมาแล้วแม่หน้ามนเฮาสองคนแสนนานดนที่จากเป็นเพราะงานเลยพลากจากเหินห่างกันคืนและวันฝันอยากได้พบหน้านาง แม้ หากมีบุญญาและวาสนาพลิกมาลำปางขอพบหาน้องคานดาสาวเคลางอยู่เคียงข้างอย่างจริงจัง ไม่ขอใครถ่ายทอนฝังกายนอนอีกครั้ง ไม่ลาร้างไม่ลาร้างห่างนวลนางสาวลำปางขออยู่ข้างเคียงกายจนสิ้นวายชีพดับลาลาแก้วตา
นี่คือแดนดินถิ่นเกิดเกาะคา ใครเห็นก็คงรู้ว่าเมืองนี่นาน้ำตาลหวานยิ่ง บ้านเมืองสุดสวย ด้วยธรรมชาติแท้จริง แม่วังไหลล้นตลิ่ง แดนยอดหญิงคนงามเกาะคา ก้มกราบบูชาพระธาตุคู่เมือง เห็นองค์พระธาตุลือเลื่อง ลำปางหลวงเลืองงามสง่า พระธาตุจอมปิง สิ่งอัศจรรย์นานมา วัดละหินโบราณล้ำค่า มนุษย์เกาะคาอายุล้านปี คนใจดีมากมีน้ำใจ ทุกทิศทางเหนือใต้ มีอัธยาศัยไมตรี เทิดคุณธรรม น้อมนำแต่สิ่งดี วัฒนธรรมและประเพณี ยังมีคู่เมืองเรืองรุ่ง เกาะคาเมืองงามแห่งถิ่นล้านนา ทิวเขา ลำเนาเนินป่า เสียงนกกากูร้องก้องทุ่ง พระธาตุดอยน้อย กราบรอยพระบาทตาลตุง ดอยหางงามอยู่ข้ามฟากทุ่ง เจดีย์สูงเสน่ห์เกาะคา คนใจดีมากมีน้ำใจ ทุกทิศทางเหนือใต้ มีอัธยาศัยไมตรี เทิดคุณธรรม น้อมนำแต่สิ่งดี วัฒนธรรมและประเพณี ยังมีคู่เมืองเรืองรุ่ง เกาะคาเมืองงามแห่งถิ่นล้านนา ทิวเขา ลำเนาเนินป่า เสียงนกกากูร้องก้องทุ่ง พระธาตุดอยน้อย กราบรอยพระบาทตาลตุง ดอยหางงามอยู่ข้ามฟากทุ่ง เจดีย์สูงเสน่ห์เกาะคา